สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้พบกับพวกเราอีกนะครับในรายการลุย
เรา
หนังครับผม
นัง
อ่ะวันนี้ EP ที่ 5 กันแล้ว เป็นยังไงสิ
ใช่ พ้นฤดูพ้นฤดูพ้นฤดูเอ้ยพ้นเทศกาลวันฮาโลวีนแล้ว
อ่ะ
เข้าสู่เดือนใหม่ต้อนรับฤดูหนาว
เป็นยังไง
ก็ อากาศมันหนาวๆใช่ไหมก็ต้องเป็นหนังแบบให้ความอบอุ่น
อืม อ่า
อะไรอย่างนี้ให้แบบฮิวใจปกติเป็นคนอบอุ่นปะ
อบอุ่นมาก
ถึงว่าล่ะอยู่ใกล้แล้วรู้สึกดี
ผมขอออกไปจากตรงนี้ได้ไหมครับ
ก็เป็นหนังแบบหนังมิตรภาพหนังรักหนังให้ความอบอุ่น
อ่ะ เรียกว่า เป็นวันนี้มาในธีมของหนังใจฟูครับ
อืม
ส่วนจะใจฟูยังไงนั้น ยังเราต้อง เราเตรียมกันมาแล้วแหละว่าเราเอาหนังอะไรมาแต่สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือการตัดสิน
คือ
Round one. Fight!
หัวหรือก้อย
เอาหัว
หัวได้ไหมงั้นถ้าออกก้อย ผมชนะพี่เล่าก่อน
อ่ะ
ถ้าออกหัวพี่ชนะผมเล่าก่อน
โอเค อ่ะอย่าพลิกมือนะยุติธรรมนะยุติธรรมนะอ่ะไป อ่ะให้คุณผู้ชมดูเพื่อความเป็นยุติธรรม
อ่ะ
ออกก้อย
วันของกู วันนี้เป็นวันของกู
กูโดนจนได้ กูโดนจนได้
ในที่สุด
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
งั้นพี่ขอนำเสนอเรื่องนี้เลยต้องเกริ่นก่อนว่าเป็นหนังที่แบบว่าต้อนรับลมหนาวได้ดีเพราะเป็นหนังของประเทศญี่ปุ่น
อืม อืมอยู่ที่
อย่างที่เรารู้เลยว่าหนังญี่ปุ่นเนี่ยมันหนาวมาก
อืมทำไมหนาว
เพราะมันหนาว
ครับ <laughs> อ่ะ
หนังญี่พอพูดถึงหนังญี่ปุ่นอ่ะอย่าเพิ่งไปนึกไกล
อืม อืม
นึกใกล้ๆพอเป็นหนังเรื่อง Cyborg Girl 2008
อืมเป็นแบบหุ่นยนต์
ใช่หนังหุ่นยนต์
เป็นแบบหนังที่พระเอกซื้อหุ่นยนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอย่า
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นคนละหุ่นอัน
อ่าก็ อบอุ่นเหมือนกันนะ
นั้นมันตุ๊กตายาง
<laughs>
หนังเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับความเหงาแล้วแบบบวกกับฤดูหนาวของญี่ปุ่นเหงา
เหงาอย่างเดียว
แต่ก็เห็นเงาจันทร์
อ๋อ อืม
โอเค
โบราณโบราณ <laughs> อ่ะต่อ
แล้วทีนี้นักศึกษาหนุ่มเนี่ยแบบใช้ชีวิตโดดเดี่ยวต้องฉลองวันเกิดในอายุ20ปี
อืม
อยู่ๆเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มา ผู้หญิงคนนี้เป็นนิสัยแบบแปลกประหลาดมาก
คนไหน
คนคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูข้างบนนี้เลยฮะ
อืมอ่ะต่อ
ครับไม่
<laughs> เอ้ยอย่าหลุดดิ
โอเคนี่ผู้หญิงคนนี้แบบนิสัยแปลกประหลาดมากคือ
อ่ะ
แกแบบมีไฟฟ้าในตัว
อืม
แล้วก็ล่วงรู้อนาคตได้มีความเคลื่อนที่แบบเคลื่อนไหวเร็วมาก แล้วผู้หญิงคนนี้แบบเป็นผู้หญิงที่ตรงสเปคกับเด็กหนุ่มคนนี้มากๆเลย
อันนี้ที่ผู้หญิงคนนี้ออกมาจากลิ้นชักอะ
ไม่ใช่อันนั้นมันโดเรมอน
อ๋อ อ่ะต่อ
อะไรคนละญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่าคนละเรื่อง
อ่ะ อ่ะอ่ะต่อ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็แบบ ทำทุกอย่างเพื่อพระเอก
อืม
แต่พระเอกเนี่ยก็เหมือนมีปมอะไรบางอย่างที่เหมือนรอวันขี้คาย
อืมปมอะไร
แต่เมื่อกี้ไปขี้มาใช่ไหม
อืมไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยว
เออ
ปมบางอย่างแบบ ที่ฝังลึกอยู่ในใจของพระเอก
อืม
จนผู้หญิงคนนี้ก็มาสร้างความเซอร์ไพรส์สร้างความอบอุ่น moment ดีๆให้ผู้ชายแบบได้จดจำแล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งของหนังเนี่ยต้องเรียกว่าแบบมัน
ฮะ อื ม
touch ใจฮิวใจพี่มาก
ยังไงพี่
เพราะว่าคนเราเนี่ยการได้ย้อนเวลากลับไปเจออะไรเก่าๆภาพความทรงจำหรือไปแก้ไข
อืม นึกถึงคิดถึง
อดีตอย่างเงี้ย จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยชีวิตเนี้ยมันมีคุณค่ามากเลยอะ
อ่า
แล้วผู้หญิงคนนี้พาผู้ชายคนนี้ไป
เฮ้ยพาย้อนอดีตเลย
พาย้อนอดีตได้ น่าเหลือเชื่อไหมนิสัยแปลกประหลาดแล้วแบบยังพาเด็กหนุ่มคนนี้ไปย้อนอดีต
ไม่ อืม
ก็ไปเจอแบบ เออ บ้านหมู่บ้านเก่าๆของเขาที่เขาเคยโดนแบบ
อืม
ถล่มด้วยแผ่นดินไหว
อ่า
ใช่แล้วทีนี้แบบ เขาได้กลับไปเจอคุณยายได้กลับไปเจอครอบครัวเป็นประเพณีต่าง
อ่าแล้วไงต่อ
ๆแล้วมารู้ทีหลังว่าผู้หญิงคนนี้ คือหุ่นยนต์
เฮ้ย
ที่ถูกส่งมาจากโลกอนาคต
อังอังอัง
เฮเรมา
โดเกเรราเซกิ
ไม่ใช่ละ อันนั้นมันโดเรมอน
เออ อ่ะแล้วไงต่อ โดเรมันมาซัน
ตอนจบเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าไซบอร์กตัวนี้กับพระเอกเนี่ยตอนจบจะเป็นยังไง
อ่า
จะเศร้าจะอบอุ่นจะน่ารักหรือว่า จะฟูใจฟูแค่ไหน
อ่ะ
ก็รอติดตามชมนะครับใน Cyborg Girl 2008 ครับ
เฮ้ยวันนี้ก็พูดภาษาอังกฤษถูกหมด อ่ะไปชมกันครับ Cyborg Girl ครับ
目の前に突然現れたのは、僕が一目惚れした女性と同じ姿のサイボーグ。
私は細胞大モデル103。骨は木星の衛星用鉱山でのみ生産される火星マルチ合金。
突然始まった彼女と僕の奇妙で予測不可能な共同生活。
何も感じない？
うん。
彼女は一体どこから何のためにやってきたのか。心が通っていると思うのは僕の錯覚なんだろうか。僕は間違いなく彼女のことを好きになり始めていた。
僕一人がこんな気持ちでいるのはすごく嫌なんだ。
君が嫌いになった。二度と僕の前に現れるな。
バカ。
実は私、すごく遠い未来から来たの。
その涙は、その微笑みは、その勇気は、愛なのか、プログラムなのか。僕の彼女はサイボーグ。
อ่ะแล้วมาต่อหนังของผมเลยบอกเลยว่าใจฟูไม่แพ้กัน หนังผมชื่อเรื่องว่า
อืม
Green Book ครับ
อะไรนะ
Green Book
กินบุ๊กแปลว่า
หนังสือเล่มสีเขียวสมุดเล่มเขียวอ่ะ
อืม
ก็คือต้องบอกก่อนว่าไอ้สมุดเล่มเขียวเนี่ยคือมันสมุดสำหรับคนผิวสีที่อเมริกาก็คือจะบอกว่าเอ้ยแหล่งที่พักที่ไหนนะที่แบบว่าคนผิวสีพักแล้วจะปลอดภัยก็คือหนังเรื่องนี้ย้อนไปในปี1960จุดจุดจุดกว่าๆอะไรเงี้ยก็คือในช่วงนั้นน่ะในประเทศอเมริกามีการเหยียดผิวค่อนข้างที่จะแรงมาก แล้วทีเนี้ยเรื่องมันเริ่มต้นที่โทนี่ลิฟก็คือเป็นคนอเมริกันเชื้อสายอิตาลีที่เป็นคนขาวนะแล้วทีนี้ก็เขาก็ทำงานในผับแล้วทีนี้ผับมันก็ถูกปิดตัวลงแต่ว่าไอ้โทนี่ลิฟคนเนี้ยมันก็เป็นคนเหมือนประมาณว่าทำให้คนอื่นประทับใจก็เลยแบบว่าเออมีค่อนข้างที่จะแบบรู้จักคนไปทั่วในเมืองอะไรเงี้ยที่แบบว่าที่ได้ชื่อโทนี่ลิฟก็คือเพราะว่า จะรู้กันดีว่าไอ้โทนี่คนเนี้ยปากดีก็เลยเรียกว่าโทนี่ลิฟ
เป็นแบบเป็นที่รู้จักเหมือนในเมืองไทยไหมโทนี่ชั้น14ครับใช่ไหม
เอาอีนี่ไปเก็บ
โอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะเล่าต่อแล้วก็คือไอ้โทนี่ลิฟคนเนี้ยพอผับเนี่ยเขาเป็นการ์ดในผับนะแล้วพอผับมันปิดตัวลงเนี่ยก็เลยทำให้แบบเขาอ่ะต้องไปหางานทำเพื่อเลี้ยงครอบครัวใช่และทีนี้ก็คือในวันหนึ่งเนี่ยเขาก็นอนอยู่หลังจากที่เขากลับจากทำงานแล้วเขาก็ตื่นมาแบบเฮ้ยเสียงโวกเวกนะโวยวายในบ้านอ่ะก็เพราะว่าแบบมีญาติเขาเนี่ยมาเต็มบ้านเลย
อืมมันขาดรายได้
งงสิมาทำไม
ใช่งงมาทำไม
เพราะว่าวันนั้นอ่ะเมียเขาอ่ะเรียกคนมาซ่อมท่อแล้วคนซ่อมท่อเป็นคนผิวดำสองคนก็เหมือนว่าครอบครัวเขาบอกว่าพูดเป็นภาษาแบบภาษาอิตาลีอะแบบว่าเออกูไม่ปล่อยให้ลูกสาวกูอยู่กับไอ้ดำสองคนนี้หรอกนะ
อืม
ก็คือแบบการเหยียดเชื้อชาติค่อนข้างแรงมากแต่ทีเนี้ยเมียเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่เหยียดคนดำก็คือแบบเออพอคนซ่อมท่ออะไรเสร็จปุ๊บเมียก็เอาแก้วน้ำอ่ะ ให้คนดำกินสองคน
โห วงแตกไงเนี่ยให้
ไม่ไม่ไม่ทีเนี้ยพอคนดำกลับไปแล้วอ่ะสิ่งที่โทนี่ทำแม่งคือเอาแก้วที่คนดำกินโยนทิ้งลงถังขยะ
โห
ก็คือแบบเอโทนี่ลิฟก็คือแบบว่าเหยียดแรงมาก
คือแบบไม่ได้เลยถ้ามึงเป็นคนผิวดำนี่
ไม่ได้เลย อืม
โดนแบนแน่นอน
โดนแบนโดนแบนทีนี้ พอโทนี่ลิฟตกงานเนี่ยเจ้านายเก่าของเขาในผับก็คือโทรมากิ้ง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 เฮ้ยโทนี่มีงานให้ทำ เออเนี่ยลองไปที่นี้นะไปหาด็อกเตอร์ชิรี ดรเชอรีชื่อดรเชอรีเออ
อ๋อใช่
ทีนี้พอไปถึงปุ๊บไอ้โทนี่ลิฟก็ไปเลยไปถึงไปลงละคร เอ้า ศูนย์การแพทย์อยู่ไหนครับคิดว่าดรเชอรีเป็นหมอ ก็เลยไปถามคนที่ดูแลอ๋อมาถูกที่แล้วค่ะดรเชอรีก็คือขึ้นไปดรเชอรีอยู่ข้างบนก็ไปถึงปุ๊บก็มีคนนั่งรอต่อคิวสัมภาษณ์งานอยู่ พอไปถึงปุ๊บเข้าไปในห้อง ดรเชอรีมา ดรเชอรีเป็นคนผิวดำ
โอ้โห
อืม
แล้วยิ่งมีอคติอยู่แล้วด้วยแต่ว่าตัวเองก็ตกงาน
อ่าใช่ เออแล้วทีนี้
เราก็อยากได้งาน
อ่ะก็เลยสัมภาษณ์กับดรเชลีดรเชลีบอกว่าเออเนี่ยผมอ่ะมีทัวร์คอนเสิร์ตนะแต่ต้องไป2 เดือนเลยทางอเมริกาใต้ซึ่งทางอเมริกาใต้เนี่ยการเหยียดเชื้อชาติเนี่ยค่อนข้างแรงมาก
แรงมาก
เออแต่ดรเชลีบอกว่าเนี่ยผมต้องการคนขับรถที่สามารถดูคิวงานให้ผมได้สามารถซักผ้าให้ผมได้สามารถขัดรองเท้าให้ผมได้
โหอันนี้แบบคนใช้แบบ
อ่ะ
ทำหมดเลยนะ
ใช่ทำหมดทุกอย่างทีนี้ไอ้โทนี่ลิฟมันก็แบบศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะเออถ้าให้ผมขับรถอะขับได้ครับแต่ให้ผมเป็นคนใช้อะผมไม่เอาหรอกอ่ะหยิ่งในศักดิ์ศรีทีนี้โทนี่ลิฟบอก say goodbye ละไม่เอาทีนี้โทนี่ลิฟจะเดินออกไปละดรเชอรีเรียกไว้เฮ้ยคุณโทนี่ อ่ะ
เรียกว่า บอกว่า
ก็เรียกว่าเอ้ยถูกใจไงว่าแบบ
อืม
เออจะยังไงจะไม่ทำใช่ไหมอะไรเงี้ยเออไอ้ไอ้โทนี่ลิฟเนี่ยก็กลับไปบ้านไปนอนทีนี้ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกว่า โทรหาเมียเลยนะว่าเออเนี่ยผมขอยืมสามีคุณไปสัก2 เดือนได้ไหม
โอ้โห ยืมนานมากเลยนะ
เออ ก็คือค่าตอบแทนอ่ะมันสูงมากถ้าในยุคนั้นก็คือ100 เหรียญต่อสัปดาห์
อืม
ก็คือเป็นค่าตอบแทนที่ค่อนข้างเยอะนะ แล้วด้วยความที่แบบว่าครอบครัวก็ขาดรายได้อะก็โทนี่ก็เลยแบบเอ้ยเงินมันดีนะก็เลยแบบตกลงรับงาน แล้วเมียก็แบบนอยไปเลยนอนซึม ห่างผัว2 เดือนทีเนี้ย ทีนี้ก็ถึงเวลางานละ เออก่อนที่จะไปทำงานอ่ะ เมียก็บอกว่าเอ้ยเธออย่าลืมส่งจดหมายมาหาฉันตลอดนะ
อืม
ซึ่งไอ้โทนี่ลิฟเป็นคนที่แบบว่าเขียนจดหมายไม่เป็น
อืม
ก็คือแบบว่าภาษามันไม่ได้สละสลวยครับทีนี้มันก็เริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางระหว่างโทนี่ลิฟกับดรเชอรีระหว่างชายผิวดำกับผู้ชายผิวขาวที่เกลียดคนผิวดำ
เกลียดมากใช่โอ้มันเป็นหนังที่มีเงื่อนไขแล้วก็แบบ
ใช่
น่าติดตามสุดๆเลย
และทีเนี้ยมันจะเป็นยังไงของการเดินทางระหว่างสองคนนี้ครับความสัมพันธ์เขาจะเป็นไปได้ดีหรือไม่ดีและหนังเรื่องนี้จะทำให้ใจฟูยังไงอย่าลืมติดตามดูครับกับ Green Book ครับผม
Yeah.
Some guy called over here, a doctor. He's looking for a driver. You interested?
I am not a medical doctor. I'm a musician. I'm about to embark on a concert tour in the Deep South. What other experience do you have?
Public relations.
Do you foresee any issues in working for a black man?
You and the Deep South, there's gonna be problems.
Promise me you're gonna write me a letter.
No promise. Tell me that don't smell good.
I've never had fried chicken in my life.
You people love the fried chicken.
You have a very narrow assessment of me, Tony.
Yeah, right? I'm good.
We'll be interacting with some of the wealthiest people in the country. It is my feeling that your diction could use some finessing.
Fun, but why you breaking my balls?
Because you can do better, Mr. Vallelonga.
Dear Dolores.
I saw Dr. Shirley play the piano. He's like a genius, I think.
Come on, take it easy.
I prefer not to get grease on my blanket.
Ooh, I'm gonna get grease on my blanket.
This gentleman says that I'm not permitted to dine here. I'm afraid not.
How does he smile and shake their hands like that?
Because it takes courage to change people's hearts.
What are you doing?
A letter.
May I? Dear Dolores, sometimes you remind me of a house. You know this is pathetic, right? Put this down. The distance between us is breaking my spirit. Falling in love with you
was the easiest thing I have ever done. P.S. Kiss the kids.
That's like clanging a cowbell at the end of Shostakovich's Seven.
That's good.
It's perfect, Tony.
And I'm gonna... Come on, get out now.
You never win with violence. You only win when you maintain your dignity.
You don't know your own people. You, Mr. Big Shot, doing concerts for rich people.
So if I'm not black enough, and if I'm not white enough, then tell me, Tony, what am I?
Anyone can sound like Beethoven. But your music, what you do, only you can do that.
What do we do about the bones?
We do this.
Pick it up, Tony.
Squirrels would have ate it anyway.
Pick it up.
เอามาจะเลยให้ความอุ่นดีกว่า
อ่ะกี่องศา
สำหรับพี่พี่ให้9องศาเต็ม10
สูงมากเป็นไง
เพราะว่าหนังเรื่องนี้มีความโรแมนติกความอบอุ่นแล้วก็มีจินตนาการให้กับคุณผู้ชมได้ดีมาก
อืม
แล้วก็เป็นหนังที่ฤดูหนาวอะเนาะไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเป็นหนังของญี่ปุ่น
อ่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเออต่างประเทศก็ญี่ปุ่นก็น่าไปเหมือนกัน
ไปทำอะไร
ไปเที่ยว
อ๋อ
ก็อย่าลืมดูเรื่องนี้เลยสำหรับ Cyborg Girl
อ่ะและอีกหนึ่งคะแนนมันหายไปไหน
อีกหนึ่งคะแนนที่ให้เรื่องกราฟิกเนาะ
อืม
ไอ้เรื่องแบบการตัดต่อของเขาแบบมันแอบตลกไปนิดนึงในบางส่วน ก็เลยต้องหักคะแนนตรงนี้ไป
อ่ะโอเค
อ่ะแล้วเรื่องของเราล่ะ
Green Book ใช่ไหม
ใช่
โอ้เดี๋ยวเขาก็หาว่าแบบผมบัฟหนังอีกอะ ให้10 องศาเลย
โอ้โห 10อีกแล้วเหรอ
เออ10เลย
หนังแต่ละเรื่องของเราเนี่ยคือแบบ
ก็คือ
ท็อปทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่เรื่องนี้ก็คือเป็นหนังที่เข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วย
อืม
เออก็คือแบบคือหนังเรื่องนี้มัน พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของคนสองคนนะที่มันค่อนข้างมีเงื่อนไขต่อกันแล้วมันเป็นการปรับตัวเข้าหากันระหว่างแบบสองขั้วที่แบบว่าซึ่งแบบอยู่กันคนละโลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าเอ้ยระหว่างการเดินทางเนี่ยไอ้บนรถที่มันเป็นรถแค่รถธรรมดาที่มันจะต้องเดินทางไปที่ทั่วอเมริกาใต้มันทำให้ระหว่างการเดินทางอ่ะ ความสัมพันธ์สองคนมันพัฒนาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอะไรเงี้ยจากโทนี่ลิฟที่เขียนจดหมายไม่เป็นอ่ะด็อกเตอร์เชอรีที่เป็นศิลปินก็แบบว่าช่วยให้แบบภาษาที่เขียนเออภาษามันแบบสละสลวยจนแบบว่า
อืมสอนให้เขียนเป็นเลย
อ่านแล้วเขินอ่ะจนแบบว่าเมียของโทนี่ลิฟแล้วก็แบบว่าเพื่อนๆก็คือมามุงดูว่าเฮ้ยโทนี่ลิฟแบบเขียนจดหมายดีจังอะไรอย่างเงี้ย
แบบเหมือนไปพบรักกับใครหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
เออเหมือนแบบได้ผัวใหม่ในคนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรื่องนี้ก็เลยให้10เต็ม10 เลย
ใช่ก็
สำหรับวันนี้นะครับพวกเรารายการ
ลุย
เหลา
หนังลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
จักรจี้เหรอ